เอารถไอ้เธอเอารถมา
สรุปถ้าอุ้มมีท่าเดียวนะ
ไม่ ลุงอย่าไปรถพร้อมกันก็ได้
รถอาเธอร์
ใช่ใช่
รถพี่เธอร์ไปได้หลายคนอ่ะ
เลข633
เต๋พี่ขับเลยพี่เต๋พี่เต๋พี่ขับเลยพี่เต๋
เป็นชุด ขึ้นมา พร้อมเลยใครยังไม่เป๊ะอะไรคิดว่ายังไม่กดดาวอะไรไว้ซ้อมไว้เลย
โอเคโอเค
ซ้อมบนรถนี้ไปเลย
โอเคพี่
มันเอาลำโพงวางได้ป่ะบนรถอ่ะ
ไม่ได้ไม่ต้องอารมณ์วาง
ทุกคน
ให้เขาซ้อมไปนี่ก่อน
เจ๊อยู่ป่ะ
ตึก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  ตึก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 
อาตีอย่าลืมเดินมาอุ้มผมนะ
ได้
ที่อะไร
เฮ้ยปากเหม็นว่ะไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นชุดกันนะใครเป็นคนคิดเรื่องชุดบ้างอะ แล้วใส่ชุดไหนอะ ไรเสือดาวไหมเราต้องแต่งตัวเป็นนี้นะ
ไม่ใส่นั่นนะพี่พวกชุดแบบชุดตุ๊กตาที่มันใหญ่ๆนั่นน่ะไม่เอาพี่
ไม่เอาไม่เอาโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่โคตรไร้สาระเลยไม่เท่เลยเราต้องเป็นตัวเราเองโดยที่แบบ
ชุดแบบไอวิว
มีแต่งนงแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เดดแอร์
เป็นชุดตรงนี้ร้านนี้ แล้วแต่งตัวชุดไหนดีวะ ช่วยคิดหน่อยดิเอ้ย
มีคนตกมีคนตก
ลุงทอมร่วง
แต่งแบบไปจุก
อย่าลืมนะมีท่า310
แต่งแบบไปจุก
310เพิ่มขึ้นมานะอย่าลืมนะมี310เพิ่มขึ้นมานะ
ตอนอุ้มคือคนข้างล่างกดท่า4คนข้างบนกดท่า2ใช่ไหมครับ
กดท่าข้างบนน่ะ
ท่าข้างบนน่ะ
ใช่
ท่าข้างบนนี่
ท่าข้างบนเนี่ยตีบอกอ่ะ
มันมีแค่10มันมีแค่1 ถึง 13สงกรานต์ใหม่เว้ย
มึงจับแต่โทรศัพท์
มึงรอจะขายไอ้ลุงมึงอย่างเดียวอ่ะ
มึงจับแต่โทรศัพท์ตลอดเลยเฮียกูเห็นถือกล้องอย่างเดียวเลย
จ้องแต่จะขายคนในตระกูล
ชุด
เนี่ยจับอีกแล้วไอ้เหี้ย จับโทรศัพท์อีกแล้ว
ไอ้ยังไม่กดตังค์กดตังค์เลยเร็ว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  ขอโทษนะครับขอโทษนะครับแต่งตัวรีบขออภัยนะครับเรากำลังแต่งตัวไปแข่งเชียร์ลีดเดอร์นะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับ ขอความกรุณานิดนึงนะ
ชุดนี้เลยเหรอดู
บางเว้ย
เอาดิ
บางเวเดอร์
ไอเธอบังไอเธอบัง
ชุดลุงเลย
อะไรเลือก ให้ตีเลือกก่อนดีกว่ามั้ง
รู้สึกว่า ไม่นางยั่วสวัสดอ่ะ
มันต้องแต่งเหมือนกันหรือเปล่า
ต้องแต่งเหมือนกันต้องแต่งเหมือนกัน
ก็ให้ตีเลือกก่อนไงมันบังกันเนี่ย
เดี๋ยวผมรู้อยู่ชุดเดียวชุดแมวตัวนั้น
ฮะชุดนี้เหรอ
จุกกายเธอรู้ว่าช่วยจุกอ่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ได้ลุง
เอาแมวไหมพี่
ใส่สุดไปเลย ใส่สุดไปเลยก็ดีนะ
ลุงเลขอะไร
ไอ้วอนั่นแหละก็ซ้อมมาแล้วเราใส่ไปเลย
ใส่สุดไปเลย
แต่ก็ซ้อมมาแล้ว
เลข669ไอ้เหี้ย
สุดไปเลยไหนๆก็
เหมือนกระเทยแก่เลยเหี้ยตอนเนี้ย พี่ดูพี่ดูของผม
มึงด่า เหรอมึงด่าลุงเหรอ
ผมไม่ได้
669ครับ669
เกงอะไรกางเกงอะไรอ่ะกางเกงอะไร
เกงสี
เกงอะไรก็ได้พี่ซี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 ใส่ซีซีกางเกงใส่ซีซีไปเลย
รองเท้า
แล้วใครเต้นเสร็จแล้วออกเลย
รองเท้าอะไร
ออกเลย
รองเท้า13พี่13 13รองเท้า13
กางเกง44กางเกง44รองเท้าอะไรอ่ะ รองเท้าอะไรวะรองเท้าอะไร
รองเท้า13ได้
ไหนๆก็มาแล้วไอ้เหี้ยคุยสัตว์
เสียละ
เหี้ย
รองเท้าเท่าไหร่นะรองเท้าเท่าไหร่นะ
13 13 13
ไอ้เหี้ยไม่เกรงใจรอยสักกูเลยสัตว์
ไปไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนทรงผมต่อเร็วเร็ว
เปลี่ยนทรงผมด้วยเหรอพี่
ใช่ต้องเปลี่ยนทรงผมด้วย
โอ้ยเหี้ย
โอ้พี่เอาเต็มบบเลยไงพี่ตี
เสื้อเลขอะไรนะพี่
พี่บอกเต็มบก
ไอ้ตีทุเรศเกินไอ้เหี้ย กูไม่กล้า เหี้ย
กูดูผม
ขอนั่งในรถนะกูไม่นั่งข้างนอกอ่ะ
ขึ้นมาเลย
กูรู้สึกแปลกๆนี่
จับตูดเลยจ้า จับตูดหน่อย
อีเซ่อีเซ่ขอดูขนปุ้ยหน่อยขอจับขนปุ้ยหน่อย
ลุงทอมลุงทอมลุงทอมต้องถอดหน้ากากลุงทอมถอดหน้ากากเพราะว่าเราเปลี่ยนชุดเปลี่ยนทรงผม
ไอ้เหี้ย
คุณทำโคตรเก๋อะ
โหอาตีมันแรงมากเลยนะ
โอ้โหลุงทุกคนแต่งล่ะ ลุงทอมทุกคนแต่งล่ะลุงทอมลุงทอมว่าทุกคนมันแรงมาก
เที่ยว
ลุงทอมดูสภาพลุงนี่ลุงทอมดูสภาพลุงนี่
ลุงเป็นคนเลือกด้วยชุดเนี่ย
เที่ยวเที่ยวไหมจ๊ะเที่ยวไหมจ๊ะเที่ยวไหมจ๊ะ
หมดแล้วใช่ปะ
เที่ยวไหมจ๊ะ
หมดแล้วนะ ไปต่อไปต่อ มันต้องอย่างนี้ไปจ้ามันต้องอย่างนี้
นมนม นม
เหี้ยคนตื่น
ไอ้เชี่ยนมสั่น
บังดูนี่บัง
ฮะ
ผมดิ
ดูลุงทอมดิ
เออโทษเหมือนตุ๊กแก่
ลูกสาวแม่นี่ลูกสาวแม่สวยมากค่ะ
โอ้โหเนื้อเต้นดิบดับดิบดับ
ดีใจ
เปลี่ยนผมเดี๋ยวเขาก็จำเราไม่ได้แล้ว
ดีใจอย่าไปแข่งเนื้อเต้น
เป็นต้องผมเป็นต้องผม
เปลี่ยนผมเดี๋ยวเขาก็จำเราไม่ได้แล้ว
เฮ้ยโทรไปหาสปักลี่ทีบอกว่าเรากำลังไปนะจะถึงแล้ว รถมันช้า เป๊ปโทรบอกเขาดิ
เปิดตัวอย่างอลังการ
ไม่ช้าดิลมต้านลมขนาดนี้ ไม่ช้าอยู่แล้ว
ลมแรงจัด
เอาหน่อยเว้ยพวกเราเอาหน่อยเว้ยเราทำได้อยู่แล้ว
เออฝากบอกแก๊งหน่อยว่าเดี๋ยวพวกวิชาแป๊บหนึ่งนิดเดียวกำลังไปรถช้า
รถช้ารถช้าใช่รถมันช้า
ฝากบอกในแก๊งหน่อยนะ
บอกรถบัสมารับ
รอแป๊บนึงนะ
รถบัสมารับช้า
กำลังไปทีซีแล้วกำลังไป
กำลังไปเจอกันทีซีเลยเจอกันทีซีเลยกำลังไป
จริตตะกร้าต้องตัวมัมนะ
แก๊งยังอยู่บ้านอยู่ใช่ไหม
ต้องพูดพร้อมค่ะ
ได้พี่ได้
พร้อมค่ะ ลุงคิดอะไรอยู่อ่ะ ลุงคิดอะไรอยู่อ่ะลุงเป็นคนใส่ชุดนี้คนแรก
ไม่กูเห็นไอ้เหี้ยแบรี่มันเคยใส่ไง
งั้นเราไปหัวเราให้หมดเลยไหมพี่ตี
ไม่เอาไม่เอาเรามีทรงผมของเราอยู่เป็นทรงผมแบบ เคยแข่งชุดนั้นอ่ะมันได้อยู่
เจ๊ตุงเต้นใหญ่เลยนะเพื่อน
ก็จำเราไม่ได้ดิ
เจ๊ตุงเต้นไม่หยุดเลยเพื่อนมึงดีใจใช่ไหม
ใจ
เปลี่ยนเหรอ เขาก็จำเราไม่ได้
ไม่ต้องเปลี่ยนของผมต้องเปลี่ยนของผมเซิร์ฟไม่เอาต้องเปลี่ยนของผมต้องเปลี่ยนของผมเราเป็นชีเดอร์เราเป็นชีเดอร์เราเป็นของผม การแต่งกายของพวกเรามันมีมึงก็ใส่ผ้าโพกปากอยู่ไงเขาก็จำได้อยู่แล้วแหละ
ต้องกดตังค์เพิ่มเมื่อกี้ผมกด1,000หมดแล้ว
เออไม่พี่มี
ไม่
ใครตกวะน่ะ
อยากให้จำได้เลยตอนนี้
ไม่ตกไม่ตก
มึงเชื่อกูการที่เปลี่ยนตัวเปลี่ยนทรงผมที่อะไรดีที่สุดมึงเชื่อกูแต่เขาจำไม่ได้อ่ะดีที่สุดเขาได้ไม่รู้ไงว่าเป็นใครอ่ะเขาไม่รู้ว่าใครเป็นใครไงเข้าใจไหมมึงเชื่อกูเหอะ เชื่อกูสักครั้งกูออกรายการพวกนี้มาเยอะ เพราะมันมีร้านตัดผมอยู่ใกล้ๆนี่ด้วยเหรอ เนี่ยดูดิลูกไกลๆ
แล้วบางเซลฟี่ด้วยดูดิ
อยู่ในผับพี่นั่นนะ
อะไรนะ
อยู่ในผับเหรอ
เราจะเข้าไปตัดผมในผับเหรอพี่
ต้องไป BTS พี่ BTS
สอง
ส
อง สอง
ใครมีแฟชั่นไอเกาะหลังไม่บ้างอ่ะ
ข้างบนเลขสอง
มันมา
ไม่ต้องใส่หรอกมั้ง
ไม่มันมาเอง
ผมไม่เห็น
บางคนเราอย่าเหี้ยมึงจะขายเพื่อนเองทำไมวะมึงอย่าเหี้ยเหอะบาง เหี้ยเจ็ดด้วย
ว่า ห้ามไปยังไง
คนโดนอุ้มอ่ะคนเลขสอง
เออ
ก็น้อย
เริ่มงงแล้ว
อยู่ข้างบนไงสมมติอาติบอกสี่พวกมึงก็กดสามอ่ะคนที่อยู่ข้างบนอ่ะ
ใช่ข้างบนกดผ้าข้างบนอ่ะถ้าไม่ใช่ไม่ต้องไปดูอะไรกดผ้าอยู่ข้างบนเลขนั้น กดผ้าอยู่ข้างบนเลขนั้นโอเค
เงินสดดูอ่ะเห็นปะล่ะ
เหมือนเรา
พี่
กำลังโลก
พี่พี่มาที่พี่เลขอะไร
เลขสองมันอยู่บนเลขสี่อ่ะลองเปิดอีโมดดูดิอย่างตีบอกสี่ใช่ไหมเลขสองมันอยู่บนหัว
ผมสี่อะไรผมอะไร
ว่าเรากดดาวขึ้นไปหมดแล้วอ่ะ
ห้าอะไรนะ ผมอะไร
ผมไอเนี่ยผมโจอี้บาซัวลุงผมที่มันแบบ ถักเหมือนเด็กล็อกอ่ะ
เดดล็อก
เออมันจะถักเหมือนเด็กล็อกอ่ะอยู่เลขอะไรวะดูดิ
เลขอะไรอันนี้ป่ะพี่ติพี่อันนี้ป่ะพี่
มันเด็กล็อกมันจะผมจะตั้งยาวๆผมยาวๆอ่ะ
ผมยาว
ๆมันจะชี้
ไม่มีน่าจะออกไปแล้ว
โอเค
ออกไปแล้วป่ะ
ผมยาว
กีฬาสีอ่ะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ลุงน่าจะจำได้
ออกไปแล้วเออ
เหรอ
อันนี้ไหมพี่เนี่ยอันนี้ป่ะ เอ้าไอ้เหี้ย
ยังไม่มีใครมีเลยอ่ะนะ
อันนี้พี่อันนี้ป่ะพี่ติ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ป่ะพี่ไหนป่ะเนี่ย
เออแต่เอาแบบไอเธอร์ก็ได้เอาแบบไอเธอร์ก็ได้
อันนี้ว่าคำว่าตีใช่ไหมอ่ะ
ก็เหี้ย อย่าเลยนะอย่าเลย
144ไหมตี144
ใครดันกูไอ้สัตว์
ไอเธอร์เลขอะไร
เฮ้ยอย่าดัน
ผมเลขอันนี้พี่เลข70 70
70อ่ะถ้า70แล้วเปลี่ยนสีเอา70แล้วเปลี่ยนสีเอาผมยาวๆมันจะได้เหมาะกับลุคไอ้นี่ของเราหน่อย
เอาสีอะไรครับ
ผมยาวๆมันก็
พี่ตีของ
ผมยาวๆเลขอะไรเลขอะไร
382พี่382
สีอะไรก็ได้เหรอ
สีอะไรก็ได้สีอะไรก็ได้
ผมนี่จริงผมนี่จริงเหรอ
เลขอะไรนะเธอ
เออผมนี้จริงๆผมเลขอะไรนะ
สี่เจ็ดเอ้ยเลข70
70
ลุงทอม
ลุงทอม
โอ้โหคิดว่าออกจากป่า
มาแล้วผมมาแล้ว
ต้องมันออกจากป่าจริง
มาพวกเราเร็ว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 กล้ามใหญ่มากไอ้สัตว์
ดูข้างหลังเลย
ไม่ใช่ผม
ไปแค่นี้ก็มีใครจำเราได้ละไป
เยี่ยเหมือนกับตัวแก่จริงนะเว้ยพวกเรา
เฮ้ยไหนอีเซิร์กอยู่ไหนอีเซิร์ก
นี่อีบังหน้าสุดเลยเนี่ย ยาว
ตัวคลอดบลุดตัวแม่ตัวมัม
มึงเชื่อไหมลืมมึงเชื่อไหมลืมท่าเต้นหมดแล้ว
แค่ชุดเราก็กินขาดละ ได้ใจกรรมการละ
ใครเป็นใครบ้างอี
โอ้โห
ดูตะแก่ทอมดิ
สปักยังไม่มาเลย
ดีนะวันนี้คนไม่เยอะ
ได้ไง
ไปหาทีซีติดต่อทีซีดิใครที่ใส่ปกติอ่ะไปติดต่อทีซีให้กูดิ
พี่ตีพี่ตีพี่ตี
ข้างในเข้าได้ไหม
เราซ้อมก่อนไหม
ไม่ ลุงลงมาลุงลงมาลุงไม่ใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากไม่เอาไม่ใส่หน้ากาก
แล้วทำไมผมลุกอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ใส่หน้ากาก
ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเปิดตัวไงเดี๋ยวเปิดตัวทีเดียวไง
พี่ตี
สวัสดีผมขึ้นมาตีบอกสี่มันจะมีเลข2อยู่บนเห็นไหม
สงกรานต์
คนไม่เบาเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้พวกเคียนี้มันก็สู้สุดเหมือนกันไอ้สัตว์มึงดูดิ
ไม่เบาพี่
คนโดนอุ้มข้างบนก็
ไม่มึงฟังกูจะด้นสด
พี่ตีพี่
ด้าน
สดด้านหน้าพูดเลขอะไรขึ้นมามึงต้องเอาเลขที่อยู่ข้างบนเลข
ครับนักกีฬาเลขอะไรหลาเป็นไง
3 3จ้า
6 3 3
6 3 3จ้า
วิ่งหนีเลย
ไม่รอนงงอยู่ไหมเนี่ย
สเปรย์ด้วยจ้า
ถ้าเป็นเลข
ไอ้น้องมึงเชี่ยอะไรเนี่ย
เปิดอีโมดขึ้นมาก็ไม่งงแล้ว
เอาอาหารเดี๋ยวพี่ชาย
โปรดมันสิ
เพราะว่าพี่ตีบอกเลข12คนข้างบนต้องกดเลข11ถูกไหมพี่
เป็นไง
9
นะ
ได้แค่นั้นแหละจำง่าย
ไอ้เหี้ย
เลขล่างใช่ปะข้างบน
แหม อีดอก
ว่าไง
คิดเหมือนกันเลยนะตัวเอง
เป็นเลขสองบนหัวเลขสี่ไงเข้าใจปะ
เหมือนกันเลยนะมึงอ่ะ
ตีบอกเลขห้าก็คือเราต้องกดเลขสี่ตีบอกเลขแปดเราต้องกดเลขห้าใช่ถ้าตีบอกเลขแปดเรากดเลขห้าตีบอกเลขเก้าเรากดเลขแปด
คนละสี
มันเลขอื่นเรากดดาวมันอยู่บนสุดอะเข้าใจปะ
โอเค
เหมือนนัดกันมาเลยอ่ะ
ตบกันเลยไหมล่ะ
ตบกันเลยไหมล่ะตบกันเลยไหมล่ะ
ตบเลยไหมล่ะตบเลยไหมล่ะตบเลยไหมล่ะต้องเต้นหลับตบกลา
กูว่าแล้วมึงต้องแต่งแหม
คิดเหมือนกันเลย
นะอีดอกแค่นั้นละ
เดี๋ยวรู้ลีลาใครเด็กกว่ากัน
ได้ไปไปไป
จังหวัดที่ลีลาแล้วแหละ
ไปเลยดีกว่าไป
ทีซีค่ะอยู่ไหมคะทีซีค่ะ
ทีซีน้ำตาลติดแล้วค่ะ
ทีซีค่ะไม่ลืม
พี่ค่ะ
ทีซีค่ะไม่ไหวแล้วค่ะหนูอยากเต้นแล้วค่ะทีซีค่ะหนูอยากเต้นแล้วค่ะ
หนูไม่ไหวแล้วค่ะหนูอยาก
หนูเนื้อเต้นไปหมดแล้วค่ะตอนเนี้ยทีซี
ทีซีอยู่ไหมคะ
ไอสัตว์เหนื่อย
พวกเราถ้าพร้อมกันหน่อยมา
นักกีฬาใครหลอดหมดหรือเปล่าครับ อาหารหมดหรือเปล่าครับ
ไอหลอดนอน หลอดนอน
ถ้าพร้อมหน่อยสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอากาแฟให้นะครับ
กดท่าพร้อมเร็ว
บอกแล้วเขาเป๊ะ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 จัด
อันนี้มีอะไรกันนะครับ
น่าจะมี
มีเรื่องกันค่ะ แย่งถิ่นทำมาหากินค่ะ
คือทีซีครับทีซีอันนี้
เลข
รับเรื่องได้ใช่ไหมคือจะบอกว่า
ตัวสั่นไม่หยุด
แฟนหน่อยพี่
ฮัลโหล
ไม่แต่รับเรื่องได้ใช่ไหมล่ะก็คือจะบอกเรื่อง
เราท่าพร้อมกันหน่อย
กูเขินไอ้เหี้ยใครจะพูดสัตว์
ว่าทาง JK สปาร์คลี่เนี่ยมีเรื่องกัน
กดไม่กดท่าพร้อมไปก่อนไงแบบพร้อม
แต่ทีนี้การมีเรื่องการตัดสินปัญหาของเราไม่ใช่การตีกัน จะเป็นการเต้นประชันกัน
เลขอะไรเลขอะไร
ใช่และโดยให้ TC เป็นฝ่ายเป็นคณะกรรมการตัดสินว่า ระหว่างเรากับทางสปาร์คลี่เนี่ยใครมีความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟแล้วก็กล้าแสดงออกมากกว่ากันเอาสามหมวดนี้เป็นหลัก ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็กล้าแสดงออก แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรพร้อมเพรียงอ่ะความพร้อมเพรียงประมาณนี้ ประมาณนี้ครับใครทีซีตัดสินให้ฝั่งไหนชนะฝั่งนั้นก็จะชนะแล้วก็ได้เงินอีกฝ่ายหนึ่ง
ลุงทองผ่านเลยไหมครับก่อนนอนก่อนอาหาร
ก่อนอื่นเดี๋ยว
มีแล้ว
โอเค
รวมที่สนามหญ้าเลยครับแล้วก็เก็บรบกวนเก็บรถให้หน่อยครับ
แล้วทีซีขอคณะกรรมการสักประมาณ5คนแล้วกันโอเคไหม
อุ้ย
โอเคแล้วแต่ละคนมี
โดนแล้ว
อันนี้กูแนะนำนะเอาแต่ละคนมีอยู่10คะแนนในการให้ แล้วก็ไปถามคะแนนคนแต่ละคนมาเลย
มีคนละ10คะแนน
ใช่มีคนละ10คะแนน
คน
ใช่5คนแล้วก็คะแนนนี้จบก็ให้เอาคะแนนมาเต็ม50ใครมากกว่าคะแนนก็จบ
โอเคครับ
แต่เอา3หัวข้อหลักๆนะความคิดสร้างสรรค์กล้าแสดงออกแล้วก็พร้อมเพรียง
แล้วก็รับพร้อมเพรียงโอเคครับ
ประมาณ
มีเดิมพันด้วยนะครับพีซีอันนี้แจ้งให้ทราบก่อน
บอกแล้วมีเดิมพันเริ่มได้เงินไปแล้ว3 ล้าน
กล้ามเนื้อมันเด้งอ่ะ
ดูในอีโมดอ่ะ
สมมติว่าแป๊บนึงสมมติเขาให้กด5 4ใช่ไหมผมก็ต้องกด2พอ2เสร็จปุ๊บเขาบอกกด8ผมก็ต้องกด5ถูกไหมอันเนี้ยเขาอธิบายง่ายกว่าเยอะ
เราไป
เก็บรถด้วยเก็บ
อธิบาย
สักสี่สปาร์ตี้มาค้ำคอนะคะ
เดี๋ยวถ้าเราแพ้เราตบอยู่นะ
เดี๋ยวเราใช้นวดตบเลย
กด2เพราะว่าเรามาร์คไว้แล้ว
เนิร์กมึงคือ
ต้องเปิดอีโมดดูอ่ะ
มึงคือความหวังนะเพลงมึงต้องเตะแล้วเนิร์กซ้อมได้น้อง
ซ้อ
มได้เพลงมึงเพี้ยนกูเต้นจะไม่เป็นเลยนะถ้าเพลงมึงเพี้ยนอ่ะ
ลูกแม่ยืนเลยลูกแม่เลยจะถ่ายรูปเลยลูกแม่ลูกยืนเลยลูกยืนเลยลูก
ใครมันแต่งตัวเหี้ยอะไรไว้สัตว์เนี่ย
ลูกแม่
ไอ้แบ็คเมย์ฝั่งนู้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยชุดแฟมเหรอ
อะไรพี่
กีฬาขาดอาหาร
เหี้ยCP9สัตว์
รัฐบาลโลกเหรอรัฐบาลโลกวะ
ใครว่าไปยืนอ่อยผู้ชายน่ะดูมาหน่อยดิอะไรอีชาลี
มาแล้ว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 ผู้ชายมาหานิดนึง
โอ้โหเนื้อหอมนะมึง
สวยนะสวยเหลือเกิน
เฮ้ยความพร้อมเราต้องมาก่อน
อันนี้ใครไม่ได้หนวดนึ่มเลย
เรายืนไปนี่เลยไหมพี่เรายืนไปนี่เลยไหม
เอาแบ่งฟักเลยเราแบ่งฝ่ายเราแบ่งฝ่ายเดินออก
ไม่ได้เลยบาง
ไม่แต่เราไปเต้น
ลุงทอมนี่หนวดงอก
เขายืนนี่นะเฮ้ยฟังแบ่งไอ้นี่เลยเตรียมตัวเตรียมตัวออกตัว
นี่
เธออยู่ไหนอ่ะ
ลูกๆพร้อมไหมลูก
เฮ้ยต้องต่อใครอ่ะ